พระผู้มีพระภาคเจ้า และพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ท่านได้ค้นพบว่า นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เป็นบรมสุข เป็นธรรมที่สงบประณีต ซึ่งจะนึกคิด หรือคาดคะเนเอานั้นไม่ได้เลย รู้ได้เฉพาะตน จะเข้าถึงได้ก็ต่อเมื่อ เราน่ะปรับใจ ให้หยุดนิ่งไปตามลำดับ จนกระทั่งเข้าไปถึงพระธรรมกาย ที่ชัดใสสว่าง ซึ่งเป็นแหล่งแห่งความสุขความบริสุทธิ์ แหล่งของสติ แหล่งของปัญญา จนเกิดธรรมจักขุและญาณทัศนะ แล้วเราก็จะรู้เห็นทุกสิ่งไปตามความเป็นจริง ว่าสาระที่แท้จริงของทุกๆชีวิต คือการฝึกฝนใจน่ะ ให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในจีวรขันธกะ วินัยปิฎกว่า สตรีใดให้ข้าวและน้ำ มีใจเบิกบานแล้ว สมบูรณ์ด้วยศีล เป็นสาวิกาของพระสุคตะ ครอบงำความตระหนี่แล้ว บริจาคทาน อันเป็นเหตุแห่งสวรรค์ เป็นเครื่องบรรเทาความโศก นำมาซึ่งความสุข สตรีนั้น อาศัยมรรคปฏิบัติ ปราศจากธุลี ไม่มีกิเลสเครื่องยั่วยวน ย่อมได้กำลังและอายุทิพย์ สตรี ผู้ประสงค์บุญนั้น เป็นคนมีสุข สมบูรณ์ด้วยพลานามัย ย่อมปลื้มใจในสวรรค์สิ้นกาลนาน พระบรมศาสดา ได้ตรัสพระคาถานี้เอาไว้ ด้วยทรงปรารภพรแปดประการ ที่มหาวาสิกาวิสาขา ได้ขอจากพระพุทธองค์ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยต่อภิกษุสงฆ์ และทรงมองเห็นการไกล ว่าพรที่นางได้ทูลขอนั้น จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่ภิกษุสงฆ์ ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคต พระองค์จึงทรงอนุญาต เรื่องก็มีอยู่ว่า วันหนึ่ง นางวิสาขา ได้ฟังธรรมในพระเชตวันมหาวิหาร และได้กราบทูลนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้า กับพระภิกษุสงฆ์ เพื่อฉันเช้าที่บ้านของนาง พอตกกลางคืน ฝนได้ตกไปทั่วทวีปทั้งสี่ ครั้นรุ่งเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสบอกกับภิกษุว่า มหาเมฆ ทำฝนให้ตกหนักไปทั่วทวีปทั้งสี่ ฉะนั้น หากจะออกเดินทางไปตามปกติ เพื่อไปรับภัตตาหาร ที่บ้านของมหาอุบาสิกาวิสาขา ตอนที่ฝนหยุดตกแล้วนะก็คงจะไม่ทันแน่ เพราะกว่าที่ฝนจะหยุดตกคงอีกนาน จึงเสด็จหายไปจากพระเชตวัน กับภิกษุสงฆ์อีกห้าร้อยรูป โดยกำลังฤทธิ์ของพระอรหันต์ ไปปรากฏที่ซุ้มประตูของนางวิสาขา มหาวาสิกา เห็นพระสงฆ์ มาปรากฏอยู่หน้าบ้าน ก็ยินดีร่าเริงบันเทิงใจว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ พระตถาคต ทรงมีฤทธิ์มาก ทรงมีอานุภาพมาก ในเมื่อ ห้วงน้ำสูงเพียงหัวเข่าก็มี สูงถึงเอวก็มี กำลังไหลเชี่ยวกราก เท้าหรือจีวรของภิกษุ แม้รูปหนึ่งที่เปียกน้ำนั้นไม่มีเลย ว่าแล้วก็ชักชวนเพื่อนๆและเหล่าข้าทาสบริวาร ให้เจอกันประเคนภัตตาหาร แด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ด้วยจิตที่เลื่อมใส พร้อมกันนั้น นางก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์กราบขอพรแปดประการ กับพระผู้มีพระภาคเจ้าพระเจ้าค่ะ เมื่อได้รับพุทธานุญาตแล้ว นางก็ทูลตอบไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ปรารถนาเพื่อจะถวายผ้าอาบน้ำฝน แด่ภิกษุสงฆ์ตลอดชีพ ข้าพระองค์ปรารถนาจะถวายภัตแด่ภิกษุผู้จรมา ภิกษุผู้เตรียมจะไป ถวายภัตแด่ภิกษุผู้เป็นไข้ ถวายภัตแด่ภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ ถวายยาแด่ภิกษุไข้ ถวายข้าวยาคูเป็นประจำ และถวายผ้าอาบน้ำฝน แด่ภิกษุณีสงฆ์จนตลอดชีวิต พระบรมศาสดาตรัสถามว่า วิสาขา เธอเห็นอำนาจประโยชน์อะไรถึงขอพรแปดประการกับเรา วิสาขาก็ได้กราบทูลว่าพระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ หม่อมฉันสั่งทาสีว่า ไปเถิด เจ้าจงไปอาราม บอกภิกษุสงฆ์ว่า ภัตตาหารน่ะเสร็จแล้ว และนางก็ไปวัด ได้เห็นภิกษุสงฆ์ เปลื้องผ้าสงสนานกายอยู่ เข้าใจผิดคิดว่า ไม่มีภิกษุอยู่ในอาราม มีแต่พวกชีเปลือยสงสนานกายอยู่ จึงกลับมารายงานแก่หม่อมฉันว่า ไม่มีภิกษุในอาราม มีแต่พวกชีเปลือยสงสนานกายอยู่ แต่หม่อมฉันเข้าใจด้วยปัญญาของตัวเองว่า ถ้านางกลับไปอีก ก็จะเห็นภิกษุสงฆ์อยู่เต็มวัด เพราะภิกษุสงฆ์ สงสนานกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงสั่งนางกลับไปนิมนต์อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น หม่อมฉันยังขอพรข้อที่หนึ่ง ว่าความเปลือยกาย ไม่งามไม่น่าดู หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้ จึงปรารถนาจะถวาย ผ้าวัสสิกาสาดก แด่พระสงฆ์จนตลอดชีพ จะได้ไม่เปลือยกายอาบน้ำในที่แจ้ง ข้อที่สอง พระอาคันตุกะ ไม่ชำนาญหนทาง ไม่รู้จักที่โคจร ย่อมเที่ยวบิณฑบาตลำบาก ท่านฉันอาคันตุกะภัตของหม่อมฉัน สักวันสองวันก่อน พอชำนาญหนทาง รู้จักที่โคจร จากเที่ยวบิณฑบาตได้นะไม่ลำบาก หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้นะ จึงปรารถนา จะถวายอาคันตุกะภัตแด่พระสงฆ์จนตลอดชีพ ข้อสาม พระผู้เตรียมตัวจะไป มัวแสวงหาภัตตาหารเพื่อตนอยู่ จากพลาดจากหมู่เกวียน หรือจากถึงสถานที่ ที่ตนต้องการจะไปอยู่ในเวลาพลบค่ำ จากเดินทางลำบาก ท่านฉันขมิกภัตของหม่อมฉันแล้ว จากไม่พลาดจากหมู่เกวียน หรือจากถึงสถานที่ ที่ตนต้องการจะไปไม่ค่ำเกินไปนัก จากเดินทางไม่ลำบาก หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้ จึงปรารถนาจะถวายขมิกภัตแก่พระสงฆ์ จนตลอดชีพ ข้อสี่ เมื่อพระอาพาธ ไม่ได้โภชนาหารที่เป็นสัปปายะ อาพาธกำเริบ หรือท่านอาจถึงแก่มรณภาพ เมื่อท่านฉันคิลานภัตของหม่อมฉัน อาพาธจักทุเลา ท่านจักไม่มรณภาพ ข้อห้า พระผู้พยาบาลพระอาพาธ มัวแสวงหาภัตตาหารเพื่อตน จักนำภัตตาหารไปถวายพระอาพาธจนสาย ตนเองก็จะอดอาหาร ท่านได้ฉันคิลานุปัฏฐากภัตของหม่อมฉันแล้ว จักนำภัตตาหาร ไปถวายพระอาพาธตามเวลาตนเองก็จะได้ฉันด้วย ข้อหก เมื่อพระอาพาธไม่ได้เภสัชที่เป็นสัปปายะ อาพาธจากกำเริบหรือจากถึงมรณภาพ เมื่อท่านฉันคิลานเภสัชของหม่อมฉันแล้ว อาพาธจากทุเลา ท่านจักไม่มรณภาพ ข้อเจ็ด พระองค์ทรงเห็นอานิสงส์สิบประการ ได้ทรงอนุญาตข้าวยาคูไว้ ที่เมืองอันทกะวินทะ หม่อมฉัน เห็นอานิสงส์ตามที่พระองค์ตรัสไว้นั้น จึงปรารถนาจะถวายข้าวยาคูเป็นประจำแด่สงฆ์ และประการสุดท้าย ภิกษุณีทั้งหลาย เปลือยกายอาบน้ำ ร่วมท่าน้ำเดียวกันกับเหล่าหญิงแพทยา พวกหญิงแพทยาพากันเย้ยหยันภิกษุณีว่า พวกท่านกำลังสาว ประพฤติพรหมจรรย์ จะได้ประโยชน์อะไร ควรบริโภคกาไม่ใช่หรือ ประพฤติพรหมจรรย์ตอนแก่เฒ่า น่าจะเป็นสิ่งที่พวกท่านยึดเอาส่วนที่สองไว้ได้ เมื่อภิกษุณีถูกพวกหญิงแพทยาเย้ยหยัน ก็เป็นผู้เก้อ ความเปลือยกายของมาตุคามนั้นไม่งาม หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้ จึงปรารถนาจะถวายผ้า อุทกสาดก แก่ภิกษุณีสงฆ์พระเจ้าค่ะ เมื่อนางกราบทูลในสงฆ์ของพรแปดประการแล้ว พระบรมศาสดา ทรงอนุโมทนาว่า ดีละวิสาขา สตรีใดให้ข้าวและน้ำ มีใจเบิกบานแล้ว สมบูรณ์ไปด้วยศีล เป็นสาวิกาของพระสุคตะ ครอบงำความตระหนี่ได้แล้ว บริจาคทาน อันเป็นเหตุแห่งสวรรค์ เป็นเครื่องบรรเทาความโศก นำมาซึ่งความสุขแก่ชีวิต สตรีนั้น อาศัยมรรคปฏิบัติ ปราศจากธุลี ไม่มีกิเลสเครื่องยั่วยวน ย่อมได้กำลังและอายุทิพย์ สตรีผู้ประสงค์บุญนั้น เป็นคนมีสุข สมบูรณ์ด้วยพรานามัย ย่อมปลื้มใจในสวรรค์สิ้นกาลนาน ครั้นทรงอนุโมทนาเสร็จแล้ว ก็เสด็จกลับบุพพาราม นี่ก็เป็นตัวอย่างของผู้ฉลาดในการขอพร อย่างมหาอุบาสิกาวิสาขานะจ๊ะ ท่าน ได้สั่งสมบ่มบารมีมาอย่างดีแล้ว เมื่อจะขอพรอะไร นอกจากจะเป็นไป เพื่อเพิ่มเติมบุญบารมีให้กับตัวเอง ยังเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่ภิกษุสงฆ์ และพุทธศาสนิกชนอีกด้วย ทำให้ชาวโลกได้มีโอกาสทำบุญใหญ่ คือ ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝน ได้ถวายอาคันตุกภัต คมิกภัต คิลานภัต และคิลานุปัฏฐากภัตเป็นต้น ประวัติการสร้างบารมีของมหาอุบาสิกาวิสาขา มีรายละเอียดมากทีเดียว โดยเฉพาะการขอพร ในสมัยที่ยังสร้างบารมีอยู่ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ อีกทั้งเมื่อค้นดูประวัติของท่าน ทำให้น่าทึ่งไปอีกว่า ท่านเคยเป็นพระมารดา ของพระเจ้ามหาปนาทะ ผู้มีปราสาททองพันชั้น สูงยี่สิบห้าโยชน์ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร และนางเคยขอพรเอาไว้อย่างไรบ้าง เอาไว้วันพรุ่งนี้ เรามารับฟังกันต่อนะจ๊ะ วันนี้ก็ให้ลูกทุกคน มันสั่งสมบุญเอาไว้มากๆเหมือนอย่างมหาอุบาสิกาวิสาขา และก็ฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ควบคู่กันไป หยุดในหยุดกันเรื่อยไปเนี่ย จนกว่าจะเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกคนนะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลันจงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์